Up to you โอเค เขาบอกให้กูจับไว้ ไม่ใช่เซ็นตรงไหนก็ได้ Thank you เมื่อกี้มันบอกให้กูจับไว้กูไม่เข้าใจ กูนึกว่ามันถามว่าให้เซ็นตรงไหน กูบอก up to you แม่งจับมือกู สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่งาน Victor นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่างาน Victor นี่พี่แมนพี่แมนบุญศักดิ์มือหนึ่งประเทศไทยแชมป์สิบสามสมัยแชมป์เพราะผมไม่ได้ลง อันนี้ อารมณ์เหมือนหลุยส์วิกซองเลย นี่ดูดีมาก พี่แมนทักทายกล้องหน่อยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
เคยเห็นผมใช่ไหม
ไม่เจอกันนาน
ผมคิดถึงพี่ตลอดเลยพี่
อ่ะจริงว่า
จริง
อันนี้ของผู้ชายเหรอ
ใช่ของผู้ชายครับ
ของผู้หญิง
น่าจะใช่นะพี่ก็ได้ทั้งคู่แหละฮะมันหลุยส์วิกตอง
จะดูยัง
ยังนะพี่เดี๋ยวผมมาถ่ายมีอยู่หน้ากล้องไหมพี่
เอาจริงเหรอ ไม่เป็นไร
ตอนนี้เขากำลังปฏิเสธเรานะฮะ ดีใจที่พี่แมนจำได้มันมีความหลังกับพี่แมนอยู่แต่ว่าเราไม่อยากบอกเรื่องอะไร พูดแล้วก็อายเขา
พูดหน่อยนะ
ไม่อยากพูด จริงๆก็อยากจะขอโทษพี่แมนนะขอโทษผ่านกล้องที่พี่แมนดูอยู่ถ้าเรื่องเราในอดีตก็ขอโทษด้วยครับพี่ อายแต่เรื่องมันนานมากแล้วนี่ก็เป็นรองเท้านะรุ่นใหม่ๆนะ ก็รองเท้าก็จะมาเรื่อยๆนะ ที่ผมดูแล้วว่า ว่าดูดีอ่ะ ลองตัวนี้ดูแบบดูทันสมัยหน่อยเพราะ Victor ส่วนใหญ่มันจะดีไซน์แบบแบบเนี้ยไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ นี่ แบบหมุนแต่ไม่เป็นรองเท้าวิ่งนะ Victor เขาจริงๆเขามีรองเท้าวิ่งด้วยนะ หมุนได้ด้วย นะแต่หลายๆคนเขาก็ไม่ค่อยชอบหมุนหรอกนี่ N ตัวใหม่ เอ็น วี บี เอส หกหนึ่งเส้นเล็กซึ่งราคาดีมากราคาน่าจะเท่าเดิม สามารถหยิบกลับไปได้เส้นหนึ่งแล้วก็เขาก็จะไม่รู้อะไรเนี่ยเราหยิบใส่กระเป๋าแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้แต่ว่าเราอย่าไปทำอย่างนั้นฮะเรารอซื้อตามระบบครับอันนี้ผมไม่รู้ว่า เขาลืมทำสีหรือว่าเขาจะทำดีไซน์เป็นแบบดำล้วนนะดูสวยนะเฮียวกะมิว
ไม่ง่วงใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นน่าจะไม่ใช่ตัวท็อปนะไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหม
ตัวท็อปครับแต่เป็นสำหรับผู้หญิง
ตัวท็อปเหรอ
ห้า ยู
ห้า ยู เหรอ
เป็นโอกาสที่
แพงไหม
ทำมาเพื่อผู้หญิงยังราคายังไม่แน่ใจ ประมาณน่าจะสี่พันกลาง
พูด
ซื้ออะไรยี่สิบสองไม้
ได้ดู
ไม้ demo ฮะไม้
ได้ดูการเหวี่ยงคลิปของตัวเองไหมคะ
นะ
ทีนี้
ในโอริกิริ
เป็นเป็นตัวสองใช่
ในในผมบอกอันนี้บอกให้หน่อยไม้ได้ตำนานผมมันไม่ทัน
อ่ะรีวิวเลยครับ ผมก็ไม่ทัน
เอ่อ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครไม่ทันก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ ดี เอ็กซ์ อาร์ ป่ะ เป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ นะ สีสวยฮะ แต่ว่าใช้งานจริงก็ผมว่าไม่ work เท่าไหร่ ตัวใหม่ล่าสุด ที เค เอฟ ซึ่งก้าน ห้าจุดแปด เล็กมาก เล็กมาก เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกอ้าวดูก้าน
ทุกไม้
ก็ <laughs> เล็กกว่าทุกไม้ แต่เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าขายดีมากๆ และคนใช้ก็น่าจะเป็นอ๋อเซนทวาน พอก้านเล็กอะมันจะมากับความแข็ง ตัวนี้จะก้านแข็งสุด ห้าจุดแปด ตัวนี้รอเลย ตัวนี้ขายดีแน่นอน ไปเดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าก่อน เสื้อผ้าตัวนี้จริงๆไม่ค่อยอยากดูเสื้อผ้าเยอะเพราะมันตัวละพันแน่นอนนะ ซึ่งร้านเราไม่ลงแน่นอนเสื้อผ้าตัวละพันกว่าบาทมันแพงเกินไป แต่ก็ใครที่ชอบคอลเลคชันลีซิเจียสั่งได้นะจ๊ะ อันนี้เหมือนเขาจะแบบว่าเอาทีมชาติจีนมาขายละ มีห้าดาวอ๋อมีสามดาว จะเป็นของทีมชาติจีน ลูกแบตก็เดิมๆฮะ เพิ่มขึ้นคือราคาฮะลูกแบต Victor Age หลอดละพันกว่า ผมว่ามันมันเกินความจำเป็นไปหน่อย ตำนาน Victor วันนี้ก่อนวันนี้ก่อน
เดี๋ยว จะไปรับแขกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแขกรับก่อนแนะนำรองเท้าพี่ก่อน อ่าตัวนี้
อันนี้ เก้าเจ็ดศูนย์ Nitrolite นะคะ เป็นตัวใหม่อันนี้ก็
พูดดังๆ
อันนี้ก็สีใหม่ด้วยนะ อันเนี้ยจริงๆอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้จักกับ เก้าเจ็ดศูนย์ Nitrolite ตัวเก่าอยู่แล้ว
ที่เป็นลีซเจีย
ใช่ เราพัฒนามาจากน้องตอนแรกก็จะเป็น อี วี เอ ก่อน แล้วก็จะเป็น Hyper อี วี เอ อันนี้ก็จะคือก็จะเป็น Nitrolite นะคะ
อืม
ซึ่งเวลาคนที่ใส่อ่ะจากสิ่งที่เราไปเก็บข้อมูลมา คนที่ใส่ Nitrolite ทุกคนเลยจริงๆแล้วก็คือหนึ่งเรื่องของความนุ่มของมันนะคะ
นุ่ม
นุ่มเลยนะคะ นุ่มกว่าตัว
อ้าวทำไมรองเท้าออเราอ่ะ
ใช่ อันนี้ตัวนี้เป็น all round นะ ทรงทรงเป็น all round นะคะ ทรงเป็น all round แต่พื้นเนี่ยเป็น Nitrolite นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเออหลายๆคนที่ใช้ใช้มาก็จะไม่ feedback ดีมากนะคะสำหรับตัวนี้เลย feedback ดีมาก ที่ร้านมีไหมคะ
มียังขายไม่หมดเลย <laughs> ขายไม่ค่อยออก <laughs> มาดูต่อไปไอเนี้ยผมเคยเอามาขาย เอส แปดสอง
จริงๆก็เป็น Nitrolite เหมือนกันแต่ว่าเราทำออกมา Gen สาม mix เข้าไป ในบูธเนี้ยค่ะ ลองโพสต์มาก็คือจริงๆแล้วจะเห็นว่ามันจะมี Nitrolite ต่อท้ายทั้งหมด
อืม
แล้วเราจะไป mix กับตัวที่เป็นตัวท็อปของเราทั้งหมด
อืม อ๋อ ทุกตัวเป็น Nitrolite หมด
ถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นตัว วี จี วี จี ก็เป็น Nitrolite เหมือนกัน
สองใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ แปดสามศูนย์ ที่เป็นทรงหน้ากว้างเนาะ
กว้างสุดปะตัวเนี้ย ไม่ใช่ อันนี้ U shape
อันนี้มัน U shape U shape ก็หน้ากว้างอาจารย์ สามจุดศูนย์
คืออะไร สามจุดศูนย์
กว้างสุดแล้ว
พาไปดูไอ้นี่ก่อนมาเวล
อันนี้เป็นบูธที่เรามา Victor collab กับ Marvel นะคะ
อืม
ซึ่งเราออกมาตอนนี้ปีนี้เราออกมาแล้วก็คือตัวนี้
สไปเดอร์แมน
Spider-Man หนึ่ง
ทอ
มา
อันนี้มาแล้ว
เพิ่งมาเพิ่งมา อันนี้ยังไม่มาแต่ coming soon นะคะซึ่งโดยสเปคของมันตัวนี้ถ้าเราดูในคัมภีร์แล้วมันจะเป็นไม้เหมือน control แต่ว่าออกแนวบุกได้
ใช้งานจริงไม่ work ไหม
ใช้งานจริงจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่เคยยังไม่มีเคยได้แบบว่าใครเอามาขึ้นเอ็นแล้วมาลองนะ
อันนี้มันมีจำกัดไหม
คืออะไร
แบบว่าผลิตแค่พันไม้สองพันไม้หรือว่าผลิตมาเรื่อย
อ๋อ จริงๆอ่ะโดยการ collab กับแบรนด์ Marvel มันก็ต้องมีจำกัดอยู่แล้วแหละ
ๆอ่า อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ถูกต้องนี้เป็นตัวที่
ก็คือกล่องกระดาษ
อันบ้า
อ่ะหยิบมา
เป็น New Carbon Sonic นะคะ จริงๆเราก็ทำมาลายให้น่ารักน่ารักแต่ว่าข้างในก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันหมด ตูดอะไรเหมือนกันหมด
ใช่ก็คือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นลูกที่อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวนี้
ลูกขนไก่แพงขึ้นปะ
ลูกขนเออมันแพงแล้วก็แบบว่ามันคุมไม่อยู่แล้วก็มันอะไรที่ควบคุมลำบาก
เป็นธรรมชาติ
มันมันเป็นของที่เป็นธรรมชาติเนาะตัว
อืม
ปีกเนี่ยดูดีๆมันก็คือเหมือนโฟมนั่นแหละ
โฟม โฟมเลย
เออก็เป็นโฟมนั่นแหละแต่เราสามารถ
ให้ดูได้เลยโฟมเลย
adjust มันได้
มันจะ feeling เหมือนลูกพลาสติกไหมหรือลูกขนไก่
ไม่ไม่เลยไม่เลยถ้าจริงๆใครที่เคยลองตีนะคะจริงๆอันนี้ต้องขอออกตัวนิดนึงว่าสำหรับคนที่เป็นมือเบาๆอ่ะมีคนเอ่อลงในเพจสักเพจหนึ่งนะมือเบาๆนี่ตีได้หกเกมเลยนะ
หกเกม
หกเกมต่อลูกเลยนะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามือตีกลัวอันนี้ก็จะบอกว่าก็อาจจะบอกว่าขึ้นอยู่กับ
ไม่เหมาะ
เอ่อจังหวะตอนนี้เราขอบอกไม่ได้ว่าไม่เหมาะนะคะ
มันอยู่ในช่วงพัฒนาหรือเปล่า
มันอยู่ที่พัฒนาอยู่แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นทางเลือกคนที่ตีมืออย่างอ่าอย่างมือตัวเองอย่างเงี้ยก็มือถือว่าก็มืออ่อนๆนะตีได้
อืม อืมอ่อนมากด้วย
ก็ไม่รู้ก็ชนะเจ้าของเพจอ่ะ
<laughs> เอาโมต่อ เอาโมต่อ
อ่ะอันเนี้ยอย่างตัวเองตีก็จะประมาณอ่ะตีว่าหนึ่ง สองเซตละกันหนึ่งลูก
อ่า
สองเซตหนึ่งลูกนะตีเกมนะ
เอาสอง เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งชุดหนึ่งตีประมาณแปดร้อยบาท
มันก็ไม่ได้ต่างจากปกติเท่าไหร่ทั้งนั้นอะ
จริงๆแล้วเราถือว่าตัวเนี้ยถ้าคุณความคุ้มค่าของมันอะค่ะเวลาเราเล่นเราสามารถเก็บได้เลยใช้ยังไม่ยังไม่พังก็เก็บเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกที่เราตีตีกันอยู่อะใช้แล้วไม่มีใครเอามาเก็บ
มีมีมี อ่า ลูกขนไก่คือใช้แล้วทิ้ง อันนี้ยังเก็บได้
ทิ้งทิ้งไปเลยอันนี้ยังเก็บได้
ซึ่งมันลูกพลาสติกกับลูกขนไก่ผสมกันป่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้แบบเป็นโฟมไหมแล้วก็ถูกต้อง
อ๋อ เป็นโฟม
ถ้าแบบเป็นพวกไนลอนหรือเป็นลูกพลาสติกอันนี้หัวมันจะไม่ใช่แบบนี้ถูกไหม
อืม
อืมอันนี้คือเราเอามาออกแบบให้ใกล้เคียงกับตัวตัวรูปแบบจริงมากที่สุดค่อยๆออกมา
อืม แต่ละสีนี่คือ speed เท่ากันปะ
เท่ากันค่ะจริงๆเราจะมีเจ็ดสิบห้า
speed เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบหก
สำหรับวันนี้ก็เนี่ยฮะงาน Victor คร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีช่วงขอลายเซ็นฮะ เดี๋ยวผมไปนั่งเซ็นก่อน
เออเซ็นเซ็นเลยอ่ะ
เพื่อแล้วเขาจะได้มาขอลายเซ็นผมกัน
เขาจะให้เซ็นมาโอนบ้านที่ดินอะไร
<laughs> ก็จะมีนักกีฬามาวันนี้มีใครมาบ้าง
เออวันนี้ที่ confirm แล้วครับ confirm แล้วก็จะมีแอนทอนเซนนะคะเดนมาร์กโคไดนาราโอกะญี่ปุ่นนะคะ
อืม อ่า อืม โคไดมาด้วย
โคไดมาด้วย
เพิ่งเซ็นหมาด
มี อ๋อใช่มือหนึ่งอินเดียนะคะ
ๆพาน้อย
พานอยพานอยมาด้วยแล้วก็คู่ผสมอยู่สองคู่นะคะเป็นคู่อินโดแล้วก็แดดดี้มานะคะแดดดี้
อ๋อมีอินโดมาด้วย
แล้วก็มีคู่ผสมอินโดอีกคู่หนึ่งนะคะ
ก็ถ้าสมมติว่าใครมาขอลายเซ็นเซนทวานหรือ หรือไคโดไม่ทันเงี้ย เดี๋ยวผมเซ็นให้ก่อน เอาลายเซ็นผมไปใช้ก่อน
แล้วก็บอกด้วยว่าเอออันนี้โอนให้ดูด้วย
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดู part ต่อไป อ๋อคาเมล่า อินเดีย อันนี้เป็นแองทองเส้นนะ Up to you โอเค เขาบอกให้กูจับไว้ ไม่ใช่มึงเซ็นตรงไหนก็ได้ Thank you เมื่อกี้มันบอกให้กูจับไว้กูไม่เข้าใจ กูนึกว่ามันถามว่าให้เซ็นตรงไหน กูบอก up to you แม่งจับมือกู เป็นทวาร เอ่อบางอะชื่ออะไรไม่รู้ลืม มูฮัมหมัดอาซานเออ อันนี้ก็แองทองเส้นนะ
ปากกามาเดี๋ยวพี่เซ็นให้
ได้ร้าน MamMoth นะก็จะมีก๊วนที่จัดเองนะฮะ ก็คือวันศุกร์ที่ทำหนึ่งทุ่มรามอินทราสามเอ็ดจะเริ่มต้นที่คอร์ดเจ็ดแปดเก้าก็เริ่มที่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะ ถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะ รับทุกมือนะ แต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีก๊วนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะ แต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่ก๊วนของร้านได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผม ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับ ช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆ ก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนฮะ ใครอยากจะสนับสนุนผมฮะ ช่วยซื้อของที่ร้าน แต่ว่าเออถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะ ไม่ติดเลยฮะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะ ร้านเปิดเที่ยงปิดสามทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึง หรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะสองทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ